สสารมืดส่งผลต่อความเร็วแสงในอวกาศยังไง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ สงสัยไหมว่าสสารมืดส่งผลต่อความเร็วแสงในอวกาศยังไง วันนี้เราจะมาสำรวจถึงหัวข้อที่น่าสนใจนี้กันครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสสารมืดคืออะไร สสารมืดที่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล ไม่เหมือนกับสสารปกติ โดยสสารมืดนั้นไม่ปล่อยแสง ไม่ดูดซับ และไม่สะท้อนแสง ทำให้มันไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะตรวจจับได้ผ่านผลกระทบทางแรงโน้มถ่วงเท่านั้น สสารมืดนั้นส่งผลต่อความเร็วแสงยังไง จริงๆแล้วสสารมืดไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อความเร็วแสงในสุญญากาศ โดยแสงจะเดินทางด้วยความเร็วคงที่ประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที แม้ว่าแสงจะผ่านบริเวณที่เต็มไปด้วยสสารมืด ความเร็วของมันยังคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลง นั่นเป็นเพราะว่าสสารมืดนั้นไม่ทำปฏิกิริยากับแสงเหมือนกับสสารปกติ มันไม่ดูดซับหรือสะท้อนแสง ดังนั้นแสงสามารถผ่านไปได้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในความเร็วหรือทิศทางเลย ในท้ายที่สุดนี้ แม้สสารมืดจะมีบทบาทสำคัญในโครงสร้างและวิวัฒนาการของจักรวาล เช่น สสารมืดช่วยรักษาโครงสร้างของกาแล็กซีโดยสร้างแรงโน้มถ่วงเพิ่มเติมช่วยทำให้ดาวฤกษ์ในกาแล็กซีไม่หลุดออกไปจากกาแล็กซีนั่นเอง แต่มันไม่ได้ส่งผลต่อความเร็วในการเดินทางของแสง ความเร็วแสงเป็นพื้นฐานสำคัญต่อความเข้าใจของเราต่อฟิสิกส์และจักรวาล คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสสารมืดในอวกาศที่เรามองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริงบ้างครับ คอมเมนต์ความเห็นด้านล่างนี้ และหากชอบเนื้อหาในคลิปนี้กดหัวใจ และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย